ซื้อขายปลอดภัย สายมู ตลาดพระเครื่องออนไลน์ ต้องแอปพลิเคชัน Langka Amulet โหลดได้แล้ววันนี้ทั้งระบบ iOS และ Android สวัสดีครับ คุณผู้ชมนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับโทนี่ลังกานะครับ วันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารนะครับ วงการพระเครื่องนะครับ ที่ผ่านมานะครับต้องบอกเลยว่าพระเกจิรูปหนึ่งเนี่ยที่ได้รับ ความนิยมนะครับ แล้วก็ร้อนแรงมากในขณะนี้นะครับ คงหนีไม่พ้นชื่อพระครูปลัดนะครับ อนุสรณ์ประภัสโรนะครับ หรือว่าพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองนะครับ ซึ่งเมื่อประมาณต้นปีนะครับ ก็ได้มีการจัดสร้างนะครับ ยิ่งใหญ่เลยนะครับ ก็คือเหรียญเจ้าสัวสมปรารถนานะครับ ใหญ่ได้ดีนะครับ จัดสร้างโดยคุณนะครับถาปกรณ์นะครับ ดิษนัยนะครับ หรือว่าพี่โอกันตนานะครับ ก็จัดสร้างวาระยิ่งใหญ่เลยครับ โดยจะนำรายได้เนี่ยไปสร้างพระพุทธรูปนะครับ องค์ใหญ่สูงทั้งหมดเนี่ย 13 เมตรนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ทางแอปก็ได้มีการเปิดจองแล้วก็หมดไปอย่างรวดเร็วนะครับ ต้องบอกคุณผู้ชมว่าถือว่ากระแสตอบรับดีมากๆนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ก็ได้ทำการถวายปัจจัยไปแล้วนะครับ ก็ใครที่จองพระไว้หรือใครที่ร่วมบุญไว้นะครับ ก็ ขออนุโมทนาบุญนะครับ เพราะว่าปัจจัยจำนวนนี้ที่นำถวายกับทางวัดเนี่ยจำนวนทั้งหมด 5,139,999 บาทด้วยกันนะครับ ถือว่าก็เป็นจำนวนเงินที่เยอะมากๆนะครับ ก็โอ้โหคงจะได้สร้างพระได้สมปรารถนานะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ ได้รับความนิยมในชั่วโมงนี้ครับ รุ่นต่อมานะครับก็คือเหรียญจอบเล็กนะครับ ใหญ่ได้ดีนะครับ ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้เหรียญจอบเล็กใหญ่ได้ดีเนี่ยสร้างในวาระก็คือว่าฉลองนะครับพิธีพุทธาภิเษกนะครับ เหรียญเจ้าสัวใหญ่ได้ดีนะครับ ก็โอ้โหยอดเนี่ยบอกเลยว่าดีไม่แพ้กันเลยดีมากๆนะครับเนี่ยครับยอดเงินถวายเนี่ยผมบอกเลยว่าเดี๋ยวขออนุญาตครับ เนี่ยครับ ยอดเงินถวายนะครับ ทั้งหมดนะครับ ของเหรียญจอบเล็กนะครับ 5,688,588 บาท บอกเลยแบบ เยอะนะสองรุ่นเนี่ยไอ้สองรุ่นนี้รวมแล้วประมาณเกือบ11 ล้านนะ ก็ถือว่าโอ้โหใครที่ร่วมบุญไปเนี่ยก็ได้บุญกันทั่วหน้าทุกคนแน่นอนนะครับสำหรับ2รุ่นนี้นะครับ แล้วก็ นอกจาก2รุ่นนี้นะครับ ที่มีเพิ่งเปิดจองจากทางแอปพลิเคชันเลยเมื่อประมาณวันที่ 20 พฤษภาที่ผ่านมานะครับ ก็คือเหรียญนางกวักนะครับโภคทรัพย์นะครับ รุ่นเงินไหลนองทองไหลมานะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่จัดสร้างได้สวยงามมากๆ แล้วก็เป็นเหรียญนางกวักรุ่นแรกครับจัดสร้างโดยคุณโจ้มหาเฮงครับ แล้วเหรียญนางกวักเนี่ยใครที่บูชาเนี่ยผมบอกคุณผู้ชมนี้เลยว่าจะดีในด้านของการเรียกเงินเรียกทองนะครับ โชคลาภนะครับมีแต่กวักเข้าปักกวักเข้าอย่างเดียวนะคุณผู้ชมนะ ก็ใครมีโอกาสครับก็สามารถไปร่วมบุญกับทางแอปได้นะครับ ตอนนี้นะครับก็ใกล้จะหมดแล้วเหลือน้อยมากๆครับทางแอปได้ยอดมาแค่300 องค์เท่านั้นครับและทางแอปเนี่ยเปิดให้จองในราคาจองนะครับเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ นอกจากจะรุ่นนี้น่าสนใจแล้ว หลังจากนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกว่า พระอาจารย์ต้อมเนี่ยท่านทำไมถึงตอนนี้ร้อนแรงมากโด่งดังมากต้องบอกงี้ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่าพระอาจารย์ต้อมเนี่ยท่านเป็นพระเกจิหนุ่มนะครับ ก็ ปัจจุบันนี้ก็ไปอยู่ท่านอยู่ที่วัดท่าสะแบงก็โอ้โหตอนนี้สร้างวัดนะครับศาสนสถานเนี่ยถือว่าสวยงามมากๆนะครับใครที่มีโอกาสได้ไปจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยก็แนะนำให้ไปวัดท่าสะแบงสักครั้งครับผมมีโอกาสได้ไปมาครั้งหนึ่งบอกว่าบรรยากาศภายในวัดดีมากนะครับสะอาดสะอ้านตอนนี้ก็กำลังก่อสร้าง สาธารณะ อะไรนะเขาเรียกว่าศาสนสถานต่างๆอยู่นะครับก็ยังขาดปัจจัยอีกมากเลยนะครับกับทางวัดนะครับแล้วก็ที่วัดเนี่ยเขาจะมีพญานาคนะครับองค์ใหญ่อยู่2องค์ครับใหญ่มากๆนะครับใครที่ไปเนี่ยสายมูเนี่ยต้องไปขอพรผมบอกเลยอย่าพลาดเลยนะผมไปเนี่ยพระอาจารย์ต้อมเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายมากๆนะครับผมไปเนี่ยก็คือบอกเลยว่าไม่รู้จักใครนะโหพระอาจารย์เนี่ยท่านใจดีมีเมตตามากๆนะครับมีโอกาสก็อยากให้ไปนะครับแล้วบอกเลยว่าสายพระอาจารย์ต้อมเนี่ยแรงไม่มีแผ่วจริงเพราะอะไรรู้ไหมครับท่านคุณผู้ชมครับเพราะว่าเดี๋ยวเดือนมิถุนายนนี้จะมีงานประกวดนะครับพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับจัดโดยสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยครับ ประธานดำเนินงานโดยพี่โอกันตนานะครับบอกเลยว่าหน้าปกนี่คือเป็นพระอาจารย์ต้อมแล้วอะคือผลักดันกันแบบสุดๆยิ่งใหญ่สุดๆนะครับใครที่มีโอกาสนะครับหรือว่าสายแฟนคลับ FC พี่โอกันตนานะครับหรือว่าลูกศิษยานุศิษย์ของพระอาจารย์ต้อมนะครับที่มีวัตถุมงคลของพระอาจารย์นะครับก็เชิญนะครับไปร่วมงานประกวดกันได้นะครับไปดูว่าโอ้โหของใครจะสวยแบบไหนนะครับอันนี้นะครับไว้มีโอกาสผมจะไปเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูด้วยนะครับ นอกจากงานประกวดแล้วครับ มาประชาสัมพันธ์ข่าวเรื่องของงานพิธีพุทธาภิเษกนะครับพระกริ่งสุวรรณมงคลศรีสรรเพชญ์นะครับ จัดสร้างโดยพระอาจารย์ช้างวัดทองทั่วจังหวัดจันทบุรีนะครับต้องบอกงี้ว่าจะมีพิธีพุทธาภิเษกในวันที่ 25 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 นี้นะครับจัดพิธีนะครับที่วัดนะครับโดยมีสมเด็จเจ้าพระคุณทรงใจนะครับ เป็นประธานนะครับจุดเทียนชัยในพิธีนี้นะครับท่านใดที่อยากจะไปร่วมงานก็สามารถไปร่วมงานได้นะครับเพราะว่าทางแอปเนี่ยได้มีเปิดจองพระกริ่งและพระชัยวัฒน์ตอนนี้ก็ปิดจองไปแล้วนะครับแต่ใครอยากไปเห็นรูปแบบพิธีเห็นพระองค์จริงๆเนี่ยใกล้แล้วครับอีกแค่ไม่กี่วันนี้ครับคุณจะได้เห็นแล้วนะครับหลังจากเสร็จ พิธีพุทธาภิเษกที่จันทร์แล้วยังมีอีกพระเกจิหนึ่งครับต้องบอกอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ ไม่ห่างกันเลยครับ25พฤษภานะครับใครไปจันทร์นะครับได้2งานเลยนะผมบอกเลย25พฤษภาวัดทองทั่วครับ27พฤษภานะครับวัดอ่าวหมูวัดอ่าวหมูนะครับจะพูดถึงพระเกจิวัดอ่าวหมูเนี่ยก็เป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับนอกจากหลวงปู่สวัสดิ์ถาวโรนะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยอาจจะยังไม่ได้รู้จักหลวงปู่สวัสดิ์ถาวโรในวงกว้างนะแต่ด้วยความที่ว่าผมเนี่ยอยู่ทางภาคตะวันออกเนี่ยมายาวนานผมเลยบอกได้เลยว่าหลวงปู่สวัสดิ์ถาวโรเนี่ยท่านเป็นพระเกจิอีกรูปหนึ่งนะครับที่ได้รับความเคารพศรัทธาจากศิษยานุศิษย์เป็นจำนวนมากนะครับทั้ง ในจังหวัดเองแล้วก็ในกรุงเทพปริมณฑลหลายที่เลยเพราะว่าหลวงปู่เนี่ยท่านเป็นพระที่มีเมตตามากนะครับใครที่ ไม่เคยไปผมแนะนำนะวัดอ่าวหมูนะครับเชิญไปกราบดูนะครับหลวงปู่สวัสดิ์นี่ใจดีมากๆนะครับแล้วก็27พฤษภาคมนี้นะครับทางวัดนะครับจะมีจัดพิธีพุทธาภิเษกนะครับล็อกเก็ตนะครับผมเรียกว่าล็อกเก็ตยิ้มรับทรัพย์ทำไมถึงเรียกว่ายิ้มรับทรัพย์นะครับเพราะรูปล็อกเก็ตเนี่ยจะเป็นรูปที่ท่านยิ้มนะครับหน้าตามีเมตตามากๆครับ ยิ้มรับทรัพย์มงคล7รอบมหาเศรษฐีนี่ชื่อดีด้วยครับ จัดสร้างโดยคุณณระยองนะครับโอ้โหพี่ณระยองนี่ก็ถือว่าเป็นเซียนพระเครื่อง หลวงปู่ทิมบอกงี้ดีกว่าเซียนพระเครื่องหลวงปู่ทิมนะครับถือว่า มาจัดสร้างให้หลวงปู่เพราะว่าหลวงปู่เนี่ยเมตตาอนุญาตให้ทางคุณณระยองจัดสร้างแล้วก็จัดสร้างน้อยมากๆนะใช้ว่าน้อยมากๆอ่ะ เรียกว่า อะไรนะล็อกเก็ตฝาหลังเงินนะสร้างแค่84องค์เท่านั้นนะครับเพราะเป็นวาระที่ดีนะครับเป็นวาระ7รอบนะครับฉลองอายุวัฒนมงคลนะครับ84ปีของหลวงปู่สวัสดิ์ครับปีนี้ก็เลยจะจัดสร้างล็อกเก็ตถวายครับสำหรับใครที่อยากร่วมบุญก็สามารถร่วมบุญได้นะครับทางแอปพลิเคชันก็มีเปิดให้จองอยู่ในปัจจุบันนี้ครับแล้วก็บอกเลยว่ามวลสารเนี่ยดีมากๆนะครับเท่าที่ผมไปอ่านมาเนี่ยรู้สึกจะมี เขาเรียกอะไรเชือกเนี่ยก่อนที่เขาจะทำตะกรุดใช่ไหมเขาจะถักเชือกที่ถักทำตะกรุดเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับหลวงปู่หมุนนะครับแล้วก็มีกระเบื้องหลังคาโบสถ์วัดไร่ขิงที่ว่าอายุเป็น100 ปีแล้วก็มวลสาร ผงสุริยันจันทราที่บอกว่าผู้สร้างเนี่ยบอกว่า ของเป็นของหลวงปู่สวัสดิ์เองนะกว่าจะปลุกเสกได้เนี่ยเลิกเนี้ยมีแบบต้องมีหลักหลายสิบปีถึงจะมี1ครั้งเลยนะเสกวันที่จันทรุปราคาแล้วก็เสกวันที่สุริยุขออภัยครับสุริยุปราคานะครับกับจันทรุปราคานะครับในปีเดียวกันนะถือว่า2ผงเนี้ยสุดยอดมากๆผมบอกเลยก็ผสมไปในล็อกเก็ต ชุดนี้นะครับแล้วรู้สึกว่าจะผสมทุกองค์ด้วยนะครับแล้วก็วัน ส่วนหนึ่งนะครับล็อกเก็ตส่วนหนึ่งก็จะถวายหลวงปู่สวัสดิ์ไว้สำหรับแจกฟรีๆนะให้กับคนที่ไปได้กราบหลวงปู่สวัสดิ์นะครับใครที่มีโอกาสนะครับเรียนเชิญนะครับ27พฤษภานะครับ25พฤษภาคมวัดทองทั่ว27พฤษภาคมวัดอ่าวหมูนะครับไปจันทบุรีได้2วัดแล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวอีกมากมายนะครับยังไงนะครับวันนี้นะครับเราก็ได้มาอัปเดตนะครับข่าวในวงการพระเครื่องพระใหม่กันนะครับยังไงครั้งหน้าเนี่ยเราจะมีอัปเดตอะไรเดี๋ยวไปติดตามชมนะครับไงก็ขอฝากครับแอปพลิเคชัน Langka Amulet นะครับแอปนี้บอกเลยว่าไม่เสียเวลาแน่นอนนะครับที่คุณจะโหลดไปใช้นะครับเพราะว่าเมื่อคุณโหลดไปแล้วผมต้องบอกอย่างนี้ว่า จองพระคุณไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าทางแอปได้ยอดจากผู้สร้างโดยตรงนะครับเงินคุณจองพระมาร่วมบุญมาทางแอปเป็นสะพานบุญให้คุณได้รับวัตถุมงคลแน่นอนได้ทำบุญด้วยนะครับยังไงก็ฝากแต่เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเราจะพูดถึงที่ไหนอัปเดตวัตถุมงคลรุ่นอะไรนะครับติดตามชมได้นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ